จากประสบการณ์ตรงของตนเองสนับสนุนและเห็นด้วยกับคำพูดของคุณหมอ ตัวเองเป็นโรคตาแห้งเรื้อรังก่อนผ่าต้อกระจก ตรวจวัดสายตาคุณหมอที่ผ่าไม่ได้ดูตรงนี้ ตอนนี้ผลลัพธ์เลยเป็นอย่างที่พูด ใช้ชีวิตแย่มากต้องกลับมารักษาตาแห้งร้องไห้นะคะ ก็จริงตามนี้เลย เพราะว่าโรคที่ดุมากในปัจจุบันที่เป็นยุคหน้าจอเนี่ยก็คือโรคตาแห้งนะคะ มีการศึกษาเลยเทียบคุณภาพชีวิตของคนที่เป็นโรคตาแห้งเนี่ยความรุนแรงหรือความแย่ของคุณภาพชีวิตเทียบเท่ากับเจ็บหน้าอกจากหัวใจขาดเลือดหรือกระดูกสะโพกหักเลยนะคะ ความรุนแรงของโรคตาแห้งเนี่ยสูงมากและปัจจุบันเนี่ยกว่าเราจะทราบบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูในส่วนนี้พอหลังการกระตุ้นที่ตาไม่ว่าจะเป็นการทำเลสิก การผ่าต้อกระจก การผ่าตัดเปลือกตาตาสองชั้นต่างๆ โรคตาแห้งที่เดิมเป็นอยู่แล้วซ่อนอยู่แสดงอาการออกมาชัดเจนจากการกระตุ้นที่ผิวตาทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลงอย่างที่บอกนะคะ แสบเคืองตา ตามัวใช้ตาไม่ได้ ต้องหลับตาต้องพักตาทำงานไม่ได้บางท่านลาออกจากงานแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นความสำคัญก่อนการทำอะไรที่ตาควรดูประเมินรักษาโรคตาแห้งที่ดีก่อน หลังจากนั้นจึงพิจารณาผ่าตัดทำอะไรที่ตาก็จะทำให้ผลลัพธ์หลังทำออกมาดีที่สุดค่ะ